รัฐบาลเองได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะกำหนดเป็นมาตรการเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ประกอบการงดการรับซื้ออ้อยที่ไฟไหม้นะครับหรือว่าอ้อยที่เผามานั่นเองนะครับและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับผู้เผาป่าเผาตอซังข้าวข้าวโพดอ้อยและพืชอื่นๆขณะเดียวกันนะครับยังส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยนำเอาเทคโนโลยีอย่างเช่นโดรนเข้ามาใช้ในพื้นที่ปลูกอ้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ซึ่งเจ้าโดรนเนี่ยจะติดตั้งระบบ เอ ไอ เพื่อใช้ในการตรวจวัดคุณลักษณะอ้อยให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตัดคัดแยกอ้อยสดและอ้อยที่เผาไฟครับ เรื่องนี้ทางคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ออกแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ภาคการเกษตรในพื้นที่นิคมสหกรณ์โดยสั่งการไปยังสำนักงานสหกรณ์จังหวัดที่มีพื้นที่เป็นฮอตสปอตนะครับให้ตรวจสอบกวดขันนิคมสหกรณ์ในพื้นที่ที่รับผิดชอบรวมถึงให้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ไม่ให้มีการเผาในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์โดยเด็ดขาดหากพบว่ามีเกษตรกรสมาชิกฝ่าฝืนจะดำเนินการชะลอการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์หรือว่ากสนสามนะครับและชะลอการได้รับหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือว่ากสนห้าซึ่งเป็นเอกสารที่สามารถนำไปขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ด้วยนะครับทั้งนี้รัฐบาลก็ขอความร่วมมือเกษตรกรปฏิบัติตามคำแนะนำและคำแจ้งเตือนจากส่วนราชการอย่างเคร่งครัดเพราะถ้าเกิดฝ่าฝืนเกษตรกรจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ